รีวิวชีวิตพี่ม.6 ทำอะไรกันบ้างนะไปดูกันเลย บอกก่อนว่าเราเรียนสายวิทย์คณิต บางคนอาจคิดว่าสายวิทย์คณิตอุ้ยต้องขยันต้องเครียดตลอดเวลา เดี๋ยวมาดูนี่ เป็นไง นี่แหละคือห้องเรา หนึ่งกลุ่มก็เล่นหมากเก็บรวมถึงเราด้วย ปั่นงานเสร็จก็มาเล่นเลย ช่วงต้นเทอม นี่นะคะหมากเก็บ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ฟังเพลงร้องเพลงคาราโอเกะจ้ะเดี๋ยวมาดูสิ่งที่ได้ เวลาว่างๆก็หาหนังดูบาร์บี้จ้ะบาร์บี้ นอกจากบาร์บี้แล้วเราก็ยังดูพวกหนังผีร่างทรง หนังยุค 80 90 เพลงยุค 80 90 มาหมดจ้ะ เคป๊อปเอาให้หมด และนี่เรามาทำคอนเทนต์
E a partir desse momento, taca e o puro. Bom, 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 bom.
1 hour later.
วันหนึ่งเพื่อนเรามีนัดแข่งกีฬา พวกเราก็ทำการขอครูค่ะ ไปค่ะ ไปเชียร์เพื่อนกัน แน่ก็คือทีมโรงเรียนเราชนะนะคะ ถามว่าห้องเราเรียนไหม เรียนนะจ๊ะตั้งใจเรียนกันอยู่เด้อ มีอะไรคอยช่วยเหลือกันช่วงสอบ อุ๊ย ช่วยกันสุดๆ ไม่รู้เลยว่าเราจะหาเพื่อนแบบนี้ได้ที่ไหนอีกเมื่อจบไป งั้นครั้งหน้านะคะเดี๋ยวจะมารีวิวกลุ่มเพื่อนเรากันบ้างนะ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า